หากใครกำลังมองหาคอนโด super luxury ใจกลางเมือง ติดถนนทองหล่อ ขอแนะนำ The Monument ทองหล่อค่ะ The Monument ทองหล่อ โดดเด่นด้วยแนวคิด Luxury is Space ที่ตอบโจทย์การใช้ชีวิตระดับ High End ใจกลางซอยทองหล่อ ที่ให้ความสำคัญกับพื้นที่ใช้สอยขนาดใหญ่ ซึ่งสะท้อนถึงความหรูหราและความสะดวกสบายเหมือนอยู่บ้าน เน้นกลุ่มลูกค้าที่มี Passion Investment จากแนวคิด The Monument to Generations โดดเด่นทั้งด้านวัสดุและผลงานศิลปะที่หายากให้มารวมอยู่ณที่นี่ ตัวโครงการประกอบด้วยห้องพักที่มีขนาดใหญ่ และออกแบบให้มีความเป็นส่วนตัวสูง มี private lift ที่ตรงไปยังห้องพัก และเพียง 4 ยูนิตต่อชั้น ห้องที่จะนำเสนอมีขนาด 125.2 ตารางเมตร 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ พร้อมการตกแต่ง built-in ครบครัน ทั้งห้องรับแขกที่กว้างขวาง และมีแสงธรรมชาติเข้าถึง โซนครัว built-in สุดหรู โดดเด่นด้วยการออกแบบที่ทันสมัย และวัสดุคุณภาพสูง ครัวเป็นแบบเปิด เชื่อมต่อกับห้องรับประทานอาหารที่จัดวางอย่างลงตัว มีโต๊ะอาหารหรู และเก้าอี้ดีไซน์ทันสมัย นั่งสบาย การจัดพื้นที่เป็นไปอย่างมีสไตล์ทำให้การทานอาหารในบรรยากาศนี้เป็นเรื่องที่เพลิดเพลิน โดยเฉพาะเมื่อสามารถมองเห็นวิวเมืองจากหน้าต่างบานใหญ่ ช่วยเพิ่มอรรถรสในการรับประทานอาหารอีกด้วย ห้องนอนออกแบบและ built-in อย่างพิถีพิถันด้วยวัสดุคุณภาพสูง มีเตียงขนาดใหญ่ พร้อมหัวเตียงหรูหรา และตู้เสื้อผ้า built-in ที่ใช้งานได้สะดวก พื้นที่ภายในห้องมีการจัดวางอย่างลงตัวทำให้รู้สึกโปร่งโล่งและน่านอนมากๆ จุดเด่นคือวิวจากหน้าต่างบานใหญ่ ที่เปิดออกไปเห็นสระว่ายน้ำส่วนกลางของโครงการ ที่ออกแบบอย่างเก๋ไก๋ สร้างบรรยากาศเงียบสงบและผ่อนคลาย ให้คุณสามารถเพลิดเพลินกับการพักผ่อน และชมวิวสวยงามได้จากห้อง ส่วนห้องนอนใหญ่ ภายในมีอ่างอาบน้ำขนาดใหญ่ที่ตกแต่งด้วยวัสดุพรีเมียม ทำเลที่ตั้งในซอยสุขุมวิท 55 ทองหล่อ ถือเป็นศูนย์รวมไลฟ์สไตล์ระดับ high-end มีทั้งร้านอาหารหรู คาเฟ่ชิคๆ และสถานบันเทิงมากมาย พร้อมด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกใกล้เคียง อาทิ โรงพยาบาลเอกชน โรงเรียนนานาชาติ และห้างสรรพสินค้าระดับพรีเมียม เช่น Emporium และ Emquartier การเดินทางสะดวกสบายด้วยรถไฟฟ้า BTS ทองหล่อ ห่างออกไปเพียง 2.2 กิโลเมตร และใกล้ทางด่วน สิ่งอำนวยความสะดวกภายในโครงการมีครบครัน ตั้งแต่สระว่ายน้ำ ฟิตเนส ห้องเล่นโยคะ สนามเด็กเล่น ไปจนถึงบริการระดับโรงแรม เช่น All Suite Butler Service Limousine Service และ Valet Parking สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อ คุณลี 082 558 4584 Line ID ALEE0606 Line ID @thpropertyinvestor www.thaipropertyinvestor.net.